สวัสดีจ้า วันนี้แม่ผึ้งจะมาทำหมูเด้งสูตรง่ายที่สุดในโลกนะคะ อร่อยได้ภายใน 3 นาที มาทำพร้อมๆกันเลยจ้า วันนี้แม่ผึ้งใช้หมูสับ 500 กรัมจ้า เรามาปรุงกันเลย ซีอิ๊วขาวนะจ๊ะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เป็นซอสภูเขาทองฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ด้วยน้ำมันหอยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะจ้ะ น้ำตาลทรายเราใช้ 1 ช้อนชานะจ๊ะ พริกไทยป่นเพิ่มความหอม อันนี้ตามความชอบเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแป้งข้าวโพดนะจ๊ะ 1 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดจะทำให้เนื้อหมูเด้งของเรามีความเหนียวนุ่ม แล้วก็น้ำมันพืชจ้ะ 1 ช้อนโต๊ะ เพิ่มความฉ่ำนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นไข่ไก่จ้ะ 1 ฟอง ใส่ลงไปเลย ค่อยๆคนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปใส่เครื่องปั่นจ้า ปั่นแค่ 1-2 นาที ให้เนื้อของหมูนะคะ เนียนนุ่มเข้ากัน มาดูกันเลยค่ะ นี่จะเป็นเนื้อหมูที่แม่ผึ้งนำเข้าเครื่องปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย เนื้อหมูเด้งของเรานะคะ ดูสิ ฉ่ำเด้ง แล้วก็น่าทานมากๆเลยจ้า แม่ผึ้งจะมาบอกวิธีการเก็บหมูเด้งนะคะ เอาไว้ทำอาหารได้นานๆเลย แม่ผึ้งก็จะแบ่งหมูเด้งค่ะ ใส่เป็นถุงไว้อย่างนี้นะคะ ปริมาณก็พอสำหรับการทำอาหาร 1 มื้อนะจ๊ะ ในการเก็บแม่ผึ้งก็ชอบที่จะทำให้เป็นแบนๆแบบนี้ เพราะว่าสะดวกในการเก็บนะคะ เวลานำออกมาจากช่องฟรีซก็สามารถละลายง่ายนำมาทำอาหารได้สะดวกเลยจ้ะ หรือบางท่านจะชอบเก็บแบบนี้นะคะ เหมือนที่เขาขายกันในท้องตลาดก็คือใส่ถุงแล้วก็รัดหนังยางเอาไว้ ก็ได้นะคะ สองอย่างนี้สามารถนำไปแช่ช่องฟรีซเก็บได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ เวลาจะทำอาหารก็นำออกมาละลายนะคะ แล้วก็ทำอาหารเมนูตามที่ชอบได้ ถ้าท่านชอบคลิปการทำอาหารง่ายๆสไตล์ครัวแม่ผึ้งนะคะ พร้อมสาระดีๆมากมาย กดติดตามนะคะ ทาง Facebook และ YouTube ด้วยนะจ๊ะ